สวัสดีครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อในหน่วยที่สองนะครับ จากครั้งก่อนที่เราได้เรียนในเรื่องของ ปัญญาประดิษฐ์ไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องของ อ่าระบบคลาวด์นะครับ Cloud Service นะ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อะสำหรับระบบคลาวด์นะครับ คือการประมวลผลนะครับแบบคลาวด์เป็นรูปแบบหนึ่งของการให้ บริการทรัพยากรคอมพิวเตอร์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เช่นการเช่นหน่วยประมวลผลนะครับหน่วยความจำพื้นที่เก็บข้อมูล นะครับซอฟต์แวร์ ซึ่งอำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้ใช้สามารถใช้งาน ทรัพยากรเหล่านั้น ได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่สนใจว่าทรัพยากรนั้นใช้ ที่ใช้นั้นอยู่ที่ใดนะครับไกลจากผู้ใช้มากแค่ไหนนะครับแต่ข้อเสียคือ ต้องมีอินเทอร์เน็ตอยู่ นะครับถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตคือใช้ไม่ได้นะครับ การใช้บริการคลาวด์นะบริการประมวลผล นะครับ แบบคลาวด์เปรียบเสมือนกับการที่เราใช้ใช้บริการ อ่าสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับเช่นไฟฟ้าน้ำประปานะครับซึ่งผู้ใช้ เพียงแค่เปิด นะเปิดสวิตช์ไฟนะหรือว่าก๊อกน้ำ โดยไม่จำเป็นต้องรู้ว่าโรงงานไฟฟ้าเนี่ย และน้ำประปาเนี่ยอยู่ที่ใดนะครับ เพียงแต่ ต้องจ่ายค่าบริการนะครับ อ่าแก่บริษัทที่ผู้ผลิตไฟฟ้าหรือ น้ำประปาตามปริมาณที่ใช้นะครับ ก็คือระบบพวกเนี้ย นะมันจะเป็นแบบลักษณะว่า อ่า เป็นฟรีระดับหนึ่งหรือว่าเรียกว่าฟรี freeware นะก็คือฟรีแค่ระดับหนึ่งอีกพออีกระดับหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ต้องเสียตังค์ให้เขานะครับ อ่าเราสามารถใช้บริการคลาวด์นะครับในกระบวนผลแบบ คลาวด์ผ่านระบบอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าได้เช่นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแท็บเล็ต อ่าหรือเรียกใช้บริการผ่านเบราว์เซอร์นะครับหรือแอปพลิเคชันที่ตั้งอยู่ในอุปกรณ์เหล่านั้นอ่าเหล่านี้ก็ได้นะครับ อะโอเคเดี๋ยวเราไปข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ระบบคลาวด์ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือเราอยู่ตรงนี้อะสมมติว่าเราอยู่นี้นะ เราก็ทำการไปดึงข้อมูลจากไอ้ตัวนี้มาเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ หรือเราอยู่เครื่องนี้เราก็สามารถดึงขึ้นไปแล้วเราก็ดึงกลับมาได้นะครับ หรือเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ใช่โน้ตบุ๊กเราก็ดึงจากโทรศัพท์ตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ดึงจากแอปพลิเคชันดึงจากฐานข้อมูลนู่นนั่นนี่นะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ อ่าสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยนะครับการประมวลผลแบบคลาวด์นะครับ ได้มีการอำนวยความสะดวกนะครับให้ใช้บริการต่างๆผ่าน อุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับได้ทุกที่ทุกเวลา และส่วนใหญ่เป็นการให้บริการแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะแต่หากต้องการใช้ บริการที่เกินกว่าบริการพื้นฐานนะครับผู้ใช้จะต้องจ่ายค่าบริการในอัตราที่ กำหนด ครับ ต่อมาเป็น สำหรับ ธุรกิจนะครับสำหรับภาคธุรกิจ การประมวลผลแบบคลาวด์เนี่ยจะช่วยให้บริษัทมีทรัพยากรคอมพิวเตอร์ หรือซอฟต์แวร์เฉพาะด้านนะครับในการทำธุรกิจ ที่พร้อมใช้งานนะโดยที่บริษัทเนี่ยไม่ต้อง ซื้อซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์นะมาเก็บไว้ที่บริษัทตนเองทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับในการลงทุนและการใช้จ่ายใน อ่าในการจ้างผู้ดูแลระบบคอมพิวเตอร์นะครับนอกจากนี้ บริษัทยังสามารถปรับเพิ่มหรือลด ขนาดทรัพยากรคอมพิวเตอร์ที่ต้องการ ได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้บริษัทมีทรัพยากรคอมพิวเตอร์ ที่เพียงพอต่อการทำงาน อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นนะครับ อ่าข้อดีของการประมวลผลของคลาวด์เนี่ยข้อดีคือหนึ่งเลยใช้งานได้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเราใช้เพิ่มหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องเสีย อ่าเสีย ค่าใช้จ่ายนะครับสองคือยืดหยุ่นในการปรับเพิ่ม หรือลดขนาดทรัพยากร ตามการใช้งานจริงได้นะครับสามคือ ต้องเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา สี่คือช่วย ประหยัด ค่าใช้จ่ายในการซื้อ อ่าซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมนะครับแล้วก็จ้างผู้ดูแลระบบนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยหรือข้อจำกัดเนี่ยนะครับก็คือต้อง เชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับในการรับส่งข้อมูล สองคือหากระบบขัดข้องนะอาจทำให้เสียหายและสูญหาย สูญเสียโอกาสทางธุรกิจได้นะครับ ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะตรงนี้เลยนะครับ และสามก็คือข้อมูลอาจถูกโจรกรรม จากช่องโหว่ด้านการรักษาความปลอดภัยได้นะครับ เพราะว่าการส่งข้อมูลเนี่ยคือมันส่งเข้าไปนั่นแหละถ้าแบบวันดีคืนดีแฮกเกอร์มาใช่ไหมครับแฮกเข้าไปในระบบปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อมูลตรงนั้นก็จะปุ๊บหายหมดเลยนะครับ มันจะมีข้อข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะ ก็จะมีเรื่องของศูนย์ข้อมูลนะครับหรือว่า Data Center นะครับ ก็จะเป็นสถานที่จัดเก็บเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะที่จะให้บริการ ตามการร้องขอจากผู้ใช้ผ่านเครื่องเครือข่าย โดยจะให้บริการต่อเนื่อง อ่าในทุกวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้บริการมีประสิทธิภาพนะครับ ศูนย์ข้อมูลมีองค์ประกอบดังนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ รักษาความปลอดภัยนะสองอุปกรณ์และระบบเครือข่ายนะครับสามระบบไฟฟ้าสี่ระบบทำความเย็นนะครับห้าระบบป้องกันอัคคีภัยนะครับอ่าโอเคนะครับอ่ากรณีศึกษาในการใช้ระบบคลาวด์นะครับ ทรัพยากรคอมพิวเตอร์สำหรับการให้บริการการประมวลผลแบบคลาวด์สามารถแบ่งได้ดังนี้นะครับ ระบบประมวลผลพื้นที่จัดเก็บข้อมูล ระบบเครือข่ายระบบรักษาความปลอดภัย ระบบปฏิบัติการนะครับ เครือข่ายพัฒนาแอปพลิเคชัน ฐานข้อมูล แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นยังไงดี เป็นรูปแบบ เป็นโครงสร้างของของระบบคลาวด์นะครับ อันแรกก็จะเป็น ไอ เอ เอ เอส นะครับ จะเป็นการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานนะครับของระบบประมวลผลนะ ตัวต่อมาจะเป็นลักษณะของ พี เอ เอส นะครับ จะเป็น Platform as a Service นะครับ ตัวนี้จะเป็นการให้บริการแบบแพลตฟอร์มนะครับ แบบฟอร์ม อ่า เป็นการให้บริการแก่ผู้ใช้งานนะครับ ข่าวที่เป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชันเป็นหลัก อ่า โดยผู้นักพัฒนาเนี่ยจะใช้บริการเครื่องมือในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับบนคลาวด์นะ เช่นเครื่องมือในการพัฒนาโปรแกรมและระบบฐานข้อมูลหลังจากพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ต่อมาเป็น SaaS หรือว่า Software as a Service นะครับ จะเป็นการให้บริการซอฟต์แวร์บนคลาวด์นะครับ โดยที่ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถใช้ผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ผู้ใช้สามารถอ่าผู้ใช้บริการเนี่ยจะต้องเสียค่าลิขสิทธิ์นะครับซอฟต์แวร์ให้แก่ผู้ให้บริการตามต้องการนะครับที่ใช้อ่าที่ใช้จริงประโยชน์ของการใช้งานนะครับอ่ะต่อมาเป็น Dropbox นะครับ Dropbox คืออะไรนะครับ Dropbox ก็คือเป็นกับเหมือนเสมือนกับเว็บไซต์ฝากไฟล์นะครับอ่าดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะก็คือเรื่องของระบบคลาวด์เนี่ยไอตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ว่าสามารถเก็บไฟล์เราไว้ได้นะครับ ทั้งรูปภาพวิดีโออ่าไฟล์เสียงนะอะไรก็แล้วแต่นะมันสามารถเก็บได้หมดเลยนะครับนี่คือ Dropbox นะครับ Dropbox เป็นประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็สามารถรับส่งไฟล์ได้ แม้อยู่ไกลหรือต่างสถานที่กันนะครับ ส่งข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต อ่าที่ไม่ต้องใช้ แฟลชไดรฟ์นะครับ อีกต่อไป อ่าเข้าถึงข้อมูลเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จากที่ไหนก็ได้ ปลอดภัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ มีความเสถียรเพราะใช้คลาวด์ในการบริหารข้อมูลนะครับ อ่ะน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Google นะครับ Assistant นะครับ อ่าดูซิมีใครเคยใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น Gmail Google Drive นะครับ อันนี้ก็เป็น Google ปฏิทินใช่ไหมครับ อันนี้ไม่แน่ใจตัวอะไรวะ <laughs> Google Meet หรือเปล่านะ อันนี้เป็น Google Map นะครับ อันนี้ Google Chrome ได้รู้จักกันแล้ว อันนี้ก็เป็นตัว อ่าไว้ ค้นหานะครับ อ่ะไอตัว G G ตัวเนี้ยนะครับ G อะไรนะ Digital อ่ะนะครับ เป็นบริการ อีกอย่างหนึ่งจาก Google นะครับ ในปัจจุบันได้ทำการ อ่า rebrand เป็น Google Workplace นะครับ มีการ เปลี่ยนดีไซน์ของไอคอน แต่การทำงานยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็นชุดแอปพลิเคชัน ที่ใช้สำหรับบริหารจัดการองค์กรนะครับ เหมาะกับธุรกิจ นะ ทุกทุกขนาดไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะครับ ต่อมาก็เป็น Google App นะเราจะมารู้จัก Google App นะแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดย Google นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ Google App มีบริการทาง แอปของ Google นะที่เหมาะกับการใช้งานต่างๆนะครับ ตัวแรกก็เป็นตัว Gmail นะครับ ตัว Gmail หรือตัวอีเมลนะตัวอีเมล ของ Google นะครับ ถ้าเป็นของ Microsoft ก็เป็น Hotmail อันนี้จะเป็นตัว Gmail นะครับ ต่อมาเป็น Google Drive Google Drive ก็ไว้สำหรับ อ่าเป็น เป็นตัวคลาวด์เทคโนโลยีนะที่ที่มีการไว้สำหรับให้ผู้บริการเนี่ยให้ผู้ใช้เนี่ย จัดเก็บข้อมูลนะครับลงได้สามารถใช้ ใช้งานได้ฟรีนะครับ แต่ต้องมี Google Account นะครับก่อนหรือว่า Gmail ก่อนนะ ซึ่งก็จะมี พื้นที่จำกัดนะ สิบห้า กิกนะครับ ต่อมา Google Doc Google Doc เนี่ยเปรียบเสมือนโปรแกรม Microsoft Word นะครับ Microsoft Word เลย แต่อันนี้เป็นตัวออนไลน์นะครับ ฟีเจอร์บางอย่างก็จะมีมากกว่านะ อันนี้เป็น Google Sheet นะครับ Google Sheet ก็จะเปรียบเสมือนโปรแกรม Excel นะครับเหมือน Excel เลย นะแต่บางอย่างก็จะทันสมัยกว่านะครับ ต่อมาเป็น Google Slide นะครับ Slide เนี่ยก็จะเหมือนโปรแกรมอ่า PowerPoint นะครับตัว PowerPoint เลยนะครับ แต่บางอย่างก็อย่างที่บอกไปมันเป็นออนไลน์มันก็จะมีบางอย่างที่ทันสมัยกว่าด้วยนะครับ ต่อมา Google Form นะครับ Google Form ก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการของ Google นะครับของ Google Doc นะที่ใช้ในการสร้างแบบสอบถามออนไลน์หรือว่าข้อสอบก็ได้นะครับ ต่อมา Google Calendar นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบริการปฏิทินนะครับแบบออนไลน์ของ Google นะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆ รวมไว้ในที่เดียวกันได้นะครับ ต่อมา Google Sites นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโปรแกรมออนไลน์ที่เราได้เรียนไปแล้วแหละก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตัวที่ไว้สำหรับสร้างเว็บไซต์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับ ต่อมา Google Map นะเป็นบริการที่ว่าไว้สำหรับเทคโนโลยีด้านแผนที่นะครับประสิทธิภาพสูงใช้งานง่าย และให้ข้อมูลของธุรกิจในท้องถิ่นได้แก่ที่ตั้งของธุรกิจนะครับรายละเอียดการติดต่อและเส้นทางในการขับขี่นะครับอ่าแล้วออกมาก็เป็นประโยชน์นะประโยชน์ของ Google App นะครับก็จะมีเรื่องของประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับแอปพลิเคชันสามารถส่งข้อความและการทำงานร่วมกันนะครับในที่ทำงานแบบอ่าเว็บของ Google นะครับพื้นที่จัดเก็บข้อมูลมากกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม ห้าสิบ เท่านะครับพนักงานแต่ละคนเนี่ยนะในแต่ละรายเนี่ยจะมีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลในอีเมลเนี่ยขนาด ยี่สิบห้า กิกะไบต์นะครับ แต่นี่เป็นของธุรกิจนะแต่ถ้าคนธรรมดาก็ได้แค่ สิบห้า นะครับอ่าการเข้าถึงอีเมลเนี่ยปฏิทินและก็สามารถเข้าถึงในโทรศัพท์ได้นะครับอ่าด้วยการใช้ตัวเลือกมากกว่าสำหรับการเข้าถึงข้อมูลขณะเดินทางนะครับอ่ารับประกันความน่าเชื่อถือและความพร้อมในการทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะอันนี้ก็ลองไปอ่านดูนะครับ สไลด์ก็ให้ไปแล้วนะครับอ่านี่ก็เป็น Office สามหกห้า นะครับ Office สามหกห้า ก็คือตัวที่ว่าเป็นเวอร์ชันพิเศษของโปรแกรม Microsoft นะครับ เพราะไม่ใช่โปรแกรมที่เราสามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ได้นะ แต่จะสามารถใช้งานได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยเสียเงินค่าบริการเป็นรายเดือนนะครับ รายปีอ่าซึ่งมีความเหมือนกับ Google Doc นะครับ ของค่าย Google นั่นเองนะครับ โอเคเนาะนะครับ อันนี้ก็ลองไปอ่านดูนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวมันต่อครั้งหน้าเราจะมาต่อเรื่องต่อไปนะครับบทที่สองยังไม่จบนะครับบทที่สองค่อนข้างยาวนะ โอเคสำหรับวันนี้ครับไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันพบกันใหม่ครับในครั้งหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ